ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจเตือน แจ้งความออนไลน์มีที่เดียวคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เท่านั้น ไม่มีรับแจ้งผ่าน Facebook ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันได้มีกลุ่มมิจฉาชีพที่อาศัยการสร้างเพจ Facebook ปลอม พร้อมมีการลงโฆษณา อ้างเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยงานราชการอื่น ระบุข้อความว่าสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ดังกล่าว ซึ่งไม่เป็นความจริง และมีการหลอกลวงเอาทรัพย์สินโดยการอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการ ค่าเร่งรัดคดีเป็นกรณีพิเศษ หรือเป็นวิธีการที่จะทำให้ได้เงินคืนจากคนร้าย โดยหลอกให้เข้าลงทุนในเว็บไซต์หลอกลงทุน หรือหลอกให้เข้าเล่นเว็บไซต์พนันออนไลน์ ทำให้มีพี่น้องประชาชนหลงเชื่อได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ปลอมที่กลุ่มมิจฉาชีพสร้างขึ้นมา ส่วนมากมักจะมีการนำเอาภาพของผู้บังคับบัญชา หรือหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาใช้ในการโฆษณา ประกอบกับการพิมพ์ข้อความเป็นจำนวนผู้ติดตามปลอมในช่องข้อมูลของเพจ แล้วทำการโพสต์โฆษณาว่ารับแจ้งความออนไลน์ พร้อมกับอ้างว่ามีผู้เสียหายแจ้งความเข้ามาแล้วเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอยืนยันว่า การแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีอาญาเป็นการอำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชน ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีช่องทางในการแจ้งความร้องทุกข์ผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงช่องทางเดียว คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เท่านั้น ไม่มีการรับแจ้งความร้องทุกข์ผ่านช่องทางแชทใน Facebook หรือสื่อสังคมออนไลน์อื่นอย่างแน่นอน หากพี่น้องประชาชนพบเห็นบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ใดๆ ลงโฆษณาอ้างว่าสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ดังกล่าว ขอให้อย่าหลงเชื่อ และฉุกคิดไว้ก่อนเลยว่า เป็นมิจฉาชีพที่สร้างบัญชีแอบอ้างเป็นหน่วยงานของรัฐเพื่อหลอกลวงประชาชน สุดท้ายนี้หากพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงทางสื่อสังคมออนไลน์ สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง